สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับลุงพาทัวร์กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะลุงพาทัวร์เราได้มีโอกาสมาทำธุระที่จังหวัดตากกันนะคะ แล้วก็เราก็ออกมากันตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าๆแล้วนะคะทุกคน เราก็ถือว่ามีโอกาสมาที่จังหวัดตากทั้งทีนะคะ ก็ขอไปเคารพบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดตากอีกที่นึงแล้วกันเนาะ สถานที่ที่เราจะพาเพื่อนๆไปก็คือวัดพระบรมธาตุนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งพระบรมธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ยังมีพระเจ้าทันใจที่ขึ้นชื่อด้วยนะคะ ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในกันเนาะ ไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ วัดพระบรมธาตุนะคะ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมียเนาะ แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามาวสีเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะคะทุกคน
ว้าว ทำไมหนูจำไม่ได้ว่าหนูเคยมาปะ
เคยมาเราเดินนี่เราล็อก
เออหนูรู้ว่าหนูเคยมาแต่หนูจำไม่ได้ไงเข้าใจไหม แล้วพี่พูดแล้วพี่พูดมากอ่ะแล้วพี่จะมาบ่นให้หนูแล้วพี่จะ
ก็จริงก็จริงข้าชลุ
แล้วพี่บ่นให้หนูในวัดเหรอ
จะบาปเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราก็บริจาคไหนก็ได้ แล้วพี่ก็บริจาคเลยสาธุเออเอาท่านนั่นแหละทุจา ทุจาทุจา
บูชาธูปเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราเข้าไปไหว้พระเจ้าทันใจกันด้านในวิหารกันค่ะทุกคน เมื่อขอพรเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือเราจะเอาทองคำเปลวนะคะ ขึ้นไปแปะตรงที่องค์พระเจ้าทันใจกันนะคะ ซึ่งด้านบนเนี่ยเขาห้ามผู้หญิงขึ้นไปเลยนะคะทุกคน มาถวายน้ำมันตะเกียงกันค่ะทุกคน เพื่อเพิ่มแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตเนาะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน ตามไปดูเลยจ้า
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ยี่สิบสาม หมวกน่ารักด้วยเหรอ
สั่งใหม่ สั่งใหม่ สั่งเผื่อหายเลย เผื่อพ่อด้วย
เออ ห้ามปักที่
เออ อันนี้ไม่ค่อยร้อนนะ อันเนี้ยร้อน
ไง
หินอ่อน
ก็หนูต้องถ่ายไกลๆไงเพราะ
อ๋อ
เพราะหนูถ่ายคลิปไงหนูจะไปเดินใกล้ๆไม่ได้ โอ้ ฮ่า
พระบรมธาตุแห่งนี้นะคะ ตามตำนานของพระเจ้าเลียบโลกเนาะได้กล่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาโปรดสัตว์ณดอยมหิยังกะนะคะ แล้วก็ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่สำราญร่มรื่น หากเราตถาคตปรินิพพาน แล้วให้นำอัฐิและเกศากลับมายังดอยแห่งนี้ด้วย ซึ่งพระอัฐิแล้วก็เกศาก็อยู่ตรงพระบรมธาตุแห่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆอีกที่หนึ่งเลยนะคะ หากใครนะคะได้มีโอกาสมาที่จังหวัดตากนะคะ พระธาตุแห่งนี้ก็เป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งนะคะ ที่ทุกคนควรที่จะมาสักการะบูชากันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ